คืนนี้แมตช์ชี้ชะตาอาร์เนอร์ชล็อตภาค 1 เยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดมาพรีวิวกันแบบจัดเต็มนะครับ รวมไปถึงคนที่ถามว่าเจอเกนคล็อปจะมีโอกาสคัมแบ็กคุมทีมลิเวอร์พูลหรือไม่นั้น มี 2 เหตุผลที่สื่อไปหาข้อมูลมาให้แล้วว่ายากมากๆครับ ปัญหาทางขวาดรอปมีการเจาะเรื่องนี้ด้วย และเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจมาสรุปข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้กันครับ สรุปข่าวลิเวอร์พูล 30 พฤศจิกายนกับผมโค้ชแอค ก่อนอื่นครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับคอนโทร66นะครับกับดักยุงตัวเทพจากเกาหลีตัวนี้นะฮะดักยุงได้แบบเป็นเบือบ้านใครมีปัญหายุงเยอะนะครับอย่างบ้านผมเนี่ยมีตรงบริเวณหลังบ้านนะครับก็เสียบปลั๊กทิ้งเอาไว้ มีค่าไฟแค่เดือนละ10กว่าบาทเท่านั้นแต่ดักยุงได้แบบเป็นเบือนะครับใครที่สนใจคอนโทร66นะครับสามารถสั่งซื้อได้นะครับนี่เลยช่องทางโทรก็ 02 408 9882 Control 66 หรือแอดไลน์แฟนเพจ Facebook สแกน QR Code ตรงนี้เข้าไปสั่งซื้อสอบถามได้เลย หรือตะกร้าครับที่ผมจะแปะไว้ให้หลังจบไลฟ์ของดีบอกต่อนะครับ แล้วก็ได้แถมผลิตภัณฑ์โปรเวกด้านะฮะเป็นผลิตภัณฑ์กำจัดแมลงขนาดกระป๋องขนาดทดลองด้วยเป็นแบบกรีนนะครับ ก็สนใจก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เริ่มต้นครับโปรแกรมการแข่งขันให้รู้กันก่อนว่าคืนนี้อย่าลืมนะครับลิเวอร์พูลไปเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่ลอนดอนสเตเดียม 3 ทุ่ม 5 นาที ถ่ายทอดสดทางโมโนแม็กซ์นะครับ แล้วก็ถ้าใครจะดูบิ๊กแมตช์คู่ดึกก็ 5 ทุ่มครึ่งเลย เชลซีเจอกับอาร์เซนอลนะฮะ แล้วก็ มาดูคร่าวๆแล้วกันเรื่องของความพร้อมนะฮะ คืนนี้ศึกตัดสินอนาคตภาคหนึ่งทำไมผมถึงใช้ภาคหนึ่งเพราะว่า ถ้าชนะก็ยังได้ไปต่ออีก 2 นัด ก่อนจะมาตัดเกรดกันว่าเกมกลางสัปดาห์ที่เจอกับซันเดอร์แลนด์แล้วก็สุดสัปดาห์หน้าที่เจอลีดจะเป็นยังไง แต่ถ้าคืนนี้ไม่ชนะ โอ้ผมว่า ขานี่ก้าวไปในนรกครึ่งหนึ่งอะอาร์เนอร์ชล็อตนะฮะผมมองแบบนั้นเลยคืนนี้มันไม่มีไฟอื่นเลยแล้วคืนนี้เจอกับนูโน่เอสปิริโตซันโต เป็นกุนซือที่ผมว่าอาร์เนอร์ชล็อตไม่ชอบไอบอลสไตล์แบบนี้นะฮะรับโต้รับโต้อย่างเงี้ยนะฮะ อ่ะ เวสต์แฮมยูไนเต็ดของนูโน่เอสปิริโตซันโตเนี่ยนะจริงๆซีซั่นนี้ฟอร์มไม่ดีนะแต่พอเปลี่ยนมาเป็นนูโน่ช่วงหลังเริ่มคืนฟอร์มแล้วเปลี่ยนกุนซือมาเป็นนูโน่เนี่ยก็มีชนะนิวคาสเซิลนี่เห็นไหมมีชนะเบอร์ลี่ 3-2 แล้วก็มีเสมอกับบอร์นมัธอีก 2-2 3 นัดหลังสุดไม่แพ้ใครในขณะที่ลิเวอร์พูลเราโอ้โหฟอร์มห่วยแตกบรม แต่ว่าถ้านับการเจอกันเมื่อซีซั่นที่แล้ว กับเวสต์แฮมนะลิเวอร์พูลชนะรวด2นัดเลยแต่ปีที่แล้ว เวสต์แฮมไม่ได้เป็นกุนซือไม่ได้เป็นนูโน่ แต่ที่เราเจอนูโน่ปีที่แล้วคือเป็นฟอเรสต์ถูกไหมครับ อ่ะส่วนอันดับบนตารางคะแนนโอ้โหปวดใจจริงๆลิเวอร์พูลอยู่อันดับที่13นะครับมี18คะแนนในขณะที่เวสต์แฮม อยู่อันดับ17นะฮะแต้มเท่าอันดับ18ที่อยู่ในโซนตกชั้นแต่ว่าลูกได้เสียดีกว่าก็เลยอยู่อันดับ17ก็คือพวกเขายังต้องดิ้นรนหนีตายครับยังต้องดิ้นรนหนีตายอยู่เหมือนกัน นะฮะ สภาพความพร้อมครับอาริซงเบเกอร์น่าจะกลับมาเป็นตัวจริงได้ในค่ำคืนนี้ครับซ้อมได้แล้วนะครับหลังจากป่วยเมื่อกลางสัปดาห์นิดหน่อยเกมนี้ก็น่าจะกลับมาพร้อมตัวจริงส่วนฟอรินเวียสเนี่ยอย่างที่อาร์เนอร์บอกว่าวันเสาร์น่าจะซ้อมได้ซึ่งถ้าซ้อมกับกรุ๊ปได้ก็น่าจะกลับมามีชื่อสำรองได้เป็นอย่างน้อยก่อน ด้วยเรื่องของความฟิตนะอาจจะมีชื่อสำรองในค่ำคืนนี้นะฮะในขณะที่คนอื่นๆนะครับคอนเนอร์แบดลี่นี่ยังไม่พร้อมฟิมปงก็ยังไม่พร้อมนะครับ ส่วนฝั่งคู่ต่อสู้นะฮะเวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ยตัวที่ต้องเช็คความฟิตมีนิคัสฟาลครุกนะครับมัปโดปานอฟกองหลังแล้วก็รวมไปถึงปีกอย่างซัมเมอร์วิลนะส่วนจอร์จเออร์ตี้นะฮะอันนี้ยังบาดเจ็บอยู่ line up ที่คาดของฝั่งเวสต์แฮมก็ 4-2-3-1 หน้าเป้าเป็นวิลสัน ปีกถ้าซัมเมอร์วิลผ่านความฟิตก็เป็นด้านซ้าย ด้านขวาก็เป็นโบเว่นแล้วก็ playmaker เป็นปาเกต้านะ เรียกได้ว่าก็ น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับขณะที่ลิเวอร์พูลครับ 4-2-3-1 คือ WhoScored ให้เป็นมามารัชวิลี่แต่ผมว่าเป็นอาริซงครับอาริซงจะกลับมาตัวจริง แล้วก็คู่เซนเตอร์แหม ก็อาจจะยังเป็นโกนาเต้ฟันไดอยู่เพราะว่าไม่มีทางเลือกแล้ว นะไม่งั้นก็ต้องเป็นโกเมสกล้าใช้ปะล่ะโกเมสอะด้านซ้ายนี่วันนี้ผมมองว่าต้องเป็นโรเบอร์สันนี่แหละ เคอร์เคสนี่ต้องนั่งแล้วนะครับ2นัดแล้วนะเคอร์เคสเนี่ยอ่ะโซโบนะฮะเขาให้เป็นแบ็คขวาก็ต้องมาดูว่าคืนนี้จะเป็นโจนหรือจะเป็นโซโบเพราะ2นัดที่ผ่านมาเป็นโซโบนัดหนึ่งโจนนัดหนึ่งที่เล่นแบ็คขวา หรือจะฉีกเลยใช้โกเมสแบ็คขวานี่ก็รอดู คู่กลางครับแม็กคริสเตอร์กาเฟนแบกก็อาจจะเป็นเซตเดิม นะถ้าโจนเล่นก็โจนเล่นด้านบนดูต้องดูว่าจัดยังไงปีกขวาโอ้ บางคนบอกว่าให้ drop เป็นเคียซ่า คิดว่าชลอตจะกล้า drop ซาร่าไหมอ่ะหรือกักโปก็ได้อ่ะเอาเคียซ่าแทนกักโปกล้าหรือเปล่า ก็ไม่รู้นะฮะส่วนหน้าเป้าเอกิริเก้อันแต่เอกิริเก้เนี่ย เหมือน ที่ชลอตสัมภาษณ์ไว้เมื่อวันพฤหัสบอกว่าน่าจะยังเร็วไปคือเจ็บแผ่นหลังไม่ได้หนักแต่ว่า เกมวันอาทิตย์เนี่ยก็คือเจอกับทางเวสต์แฮมเนี่ยน่าจะเร็วไปดังนั้น ต้องมาดูความฟิตอีซักด้วย แต่จับพลัดจับผลูเลยถ้าอีซักมีข่าวลือว่าไม่ฟิตเดี๋ยวรอดูนะถ้าอีซักไม่ฟิตขึ้นมาเอติเก้ไม่ฟิตขึ้นมาก็อาจจะต้องเป็นเคียซ่าเล่นหน้าเป้า อันนี้ต้องรอลุ้นครับนะก็การจัดทัพก็ยังค่อนข้างเดายากเพราะไม่รู้เลยว่าอาร์เนอร์จะจัดแบบไหนแต่ลูกรักนี่มาแน่นะดูทรงแล้ว มี นักข่าวถามอาร์เนอร์ว่า แล้วลองทำไมไม่ลองใช้กลางรับเนี่ยไม่ลองใช้เอนโดลงเล่นบ้าง อาร์เนอร์เขาก็บอกว่าคือเขาเนี่ยไม่อยากจะพูดถึงใครเป็นรายบุคคลนะแต่ว่า ไรอันกาเฟนแบกเนี่ย แทบจะไม่ได้ฟอร์มหลุดอะไรขนาดนั้นเลย ไม่มีนัดไหนที่กาเฟนแบกแบบเล่นโอ้โหแย่ที่สุดในสนามเขาใช้คำว่า Ryan is not performing the worst from all of our players คือเหมือนกับว่าไรอันกาเฟนแบกเนี่ยยังไม่มีนัดไหนเลยที่แบบ ต่อให้เล่นไม่ดีอ่ะแต่ก็มันยังไม่ถึงขั้นว่าแย่ที่สุดในสนาม ดังนั้นในโอกาสส่งเอนโดก็เลยน้อย แต่ซึ่งถ้ามองแบบนี้นะถ้าจะมองแบบนี้นะอาร์เนอร์ ก็คือไม่ต้องใช้แล้วเอนโดอ่ะไม่ต้องใช้เลย เพราะว่าถ้าจะไปรอกราเฟนแบกฟอร์มแย่ที่สุดในสนามอ่ะ มันก็ยากไงถูกไหมแต่ไอ้นัดที่เริ่มหลังๆเนี่ยเริ่มฟอร์มหลุดก็มีแต่ว่าสุดท้ายคุณก็แค่ไม่ใช้เอนโดอยู่ดี มันก็แค่นั้นแหละนะครับ จริงๆไม่ต้องอธิบายมากความส่วนอันนี้เป็นสถิติที่น่าสนใจที่นำมาฝากกันนิดนึง สถิติในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้กับการสร้างโอกาสทั้งหมดนะครับ Chance Created นะครับสร้างโอกาสทั้งหมดลิเวอร์พูลสร้างไป143 ครั้งมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกไม่น่าเชื่อครับ แต่อันดับตารางคะแนนเราทำไมถึงอยู่ตรงนี้ จบสกอร์เราก็ไม่ค่อยดีด้วยสร้างโอกาสได้ และถ้าลงลึกกว่านั้นครับ ใน143 ครั้งเนี่ย มันก็มี big chance นะ ถ้าวงเล็บเข้าไปว่าเป็น big chance มันคือโอกาสทองที่สร้างแล้วแบบเป็นเน่งๆเลยจบแบบเน่งๆเลยเนี่ย ลิเวอร์พูลมีพลาดในการจบเน่งๆไปถึง25 ครั้งมันมีครั้งที่จบได้ด้วยนะแต่ว่าครั้งที่จบเน่งๆพลาดเนี่ยก็มีถึง25 ครั้งเขาบอกว่าเป็นอันดับ1เลยในเรื่องของการพลาดโอกาสทองในซีซั่นนี้ร่วมครับ joint worst เลยนะแบบแย่ที่สุดร่วมเลย โอ้ เราก็เห็นเนาะมียิงจ่อๆไม่เข้าก็หลายครั้งปีนี้มันอะไรก็ไม่รู้นะเยอะแยะไปหมด อ่ะขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับก่อนจะไปเรื่องต่อไปที่น่าสนใจขอบคุณ Ophtus นะครับแว่นตา จากตัวนี้ของ Ophtus ที่X กับการ์ตูนดังอย่าง X Spy Family ด้วยนะครับนี่การ์ตูนดังจากญี่ปุ่นที่ลิขสิทธิ์แท้นะครับทำร่วมกันนะฮะใครที่สนใจนะนี่ผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่ดีเท่มากน่ารักมากคูลมากขาแว่นนี่ก็ตามสไตล์ Ophtus ครับแข็งแรงนะใช้งานได้ยาวๆและทนทานนะครับส่วนใครที่สนใจนะครับนะก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับที่ Ophtus นะครับเพจแท้ผู้ติดตามกว่า 600,000 นะสั่งบอกว่ามาจากช่องโคตรแอ็คเนี่ยพิมพ์โค้ดส่วนลด KODACT ได้รับส่วนลดเพิ่มอีก100 บาทด้วยฝากเพื่อนๆเอาไว้ด้วยนะครับ เรื่องราวของอาร์เนอร์ชล็อตกันสักนิดหนึ่งแล้วกัน อย่างที่เราก็รู้กันว่าคืนนี้เหมือนจะเป็น สถานีแรกด่านแรกของการชี้ชะตาอาร์เนอร์ชล็อตแต่ด่านแรกเนี่ยจำเป็นเหมือนไฟบังคับว่าต้องผ่านถ้าไม่ผ่าน เตรียมตัวบอกลาได้เลยอารมณ์ประมาณนั้นนะฮะ ผมเอาข้อมูลนะฮะ เอาข้อมูลจากแอนดี้ฮันเตอร์แล้วก็โจนาธานนอตคอฟ โจนาธานนอตคอฟเนี่ยเป็นของเดอะไทม์นะอันที่เพื่อนๆเห็นในภาพเนี่ยมาจากโจนาธานนอตคอฟนะแล้วก็แอนดี้ฮันเตอร์เนี่ยของเดอะการ์เดียนทั้ง2สื่อนี้แล้วก็2นักข่าว2คนนี้เป็นนักข่าวระดับสูงเหมือนกัน แล้วก็สื่อก็เป็นสื่อระดับท็อปอยู่แล้วพวกเดอะไทม์เดอะการ์เดียนพวกนี้นะฮะ ดังนั้นความน่าเชื่อถือสูงครับ เขาบอกว่าไมเคิลเอ็ดเวิร์ดและอาร์เนอร์ชล็อตครับ มีการพูดคุยกัน นะ ไม่ใช่ไมเคิลเอ็ดเวิร์ดดิริชาร์ดฮิวส์ต้องใช้คำว่าริชาร์ดฮิวส์แล้วก็อาร์เนอร์ชล็อตเนี่ยมีการพูดคุยกัน45นาทีครับ ในเกมที่เราหลังจากเกมที่เราแพ้ PSV Eindhoven 1-4 แล้วก็รวมถึงมีการพูดคุยกับไมค์กอร์ดอนด้วย นั่นแปลว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมามีการพูดคุยกันเพิ่มเติมถึงเรื่องอนาคตอาร์เนอร์ชลอตครับแต่ผู้บริหารหลายๆฝ่ายยังไม่รีบปลดอาร์เนอร์ชลอตเพราะ ยังมีความอดทนยังมีความเชื่อมั่นในตัวอาร์เนอร์ชลอตว่า อาร์เนอร์ชลอตเนี่ยยังเป็นคนเดียวกับเมื่อ7เดือนที่แล้วที่พาทีมเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก เป็นครั้งที่2ในรอบ35ปีได้ แล้วก็ ยังคง เหมือนเชื่อมั่นในชุดความคิดแรกที่ว่า ตอนนั้นที่ริชาร์ดฮิลเนี่ยทำวิจัยมาก่อนจะเลือกอาร์เนอร์ชลอตเนี่ยมีวิจัยเกี่ยวกับอาร์เนอร์ชลอตเนี่ย60หน้าเป็นเอกสารเป็น document ถึง60หน้ายังเชื่อมั่นในข้อมูลนั้นว่าคนนี้คือคนที่เหมาะสมในการเป็นตัวแทนเจอร์เกนคล็อป ผู้บริหารยังเชื่อมั่นแบบนั้นวงเล็บนะครับวงเล็บในสัปดาห์นี้ความเชื่อมั่นยังอยู่ก็คือหลังจบ PSV ความเชื่อมั่นยังเป็นแบบนั้นอยู่ ทีมงานเบื้องหลังเนี่ยยังเชื่อว่าผลงานในสนามจริงๆแล้วเนี่ย ยังมันดีกว่าผลการแข่งขันที่ออกมา อันนี้คือทีมงานเบื้องหลังฝ่ายบริหารนะ คือเชื่อว่าไอ้ฟอร์มการเล่นอ่ะมันดีกว่าที่ตาเราเห็นนะไอ้ที่ตาเราเห็นเนี่ยผลการแข่งขันออกมาโดนถล่ม 3-0 4-1 แต่จริงๆฟอร์มเล่นดีกว่านั้นนะซึ่งตรงนี้ผมบอกเลยแฟนบอลใครก็ตามได้อ่านท่อนนี้น่าจะรู้สึกโมโหพอสมควรอ่ะ มึงเอาตาดูหรือเอาอะไรดูวะ ใช่ไหม แล้วพวกเขาก็ยังเหมือนยังเชื่อในตัวอาร์เนอร์อยู่ว่า คือคนที่เหมาะสมแล้วคือคนที่เนี่ยขนาดเจอพายุลูกใหญ่เล่นงานนะ ยังเอาอยู่ประมาณนึงนี่เอาอยู่แล้วเหรอเนี่ย นี่คือเอาอยู่แล้วใช่ไหมแพ้9จาก12นัดหลังสุดนี่คือเอาอยู่แล้วใช่ไหม เนี่ยยิ่งให้ได้เห็นได้ฟังได้อ่าน วิถีความคิดจากคนข้างในเนี่ยโอ้ยิ่งรู้สึกแบบ ขึ้นเล็กๆอ่ะนะใช่ไหมฮะ แล้วก็ตั้งแต่จุดเริ่มต้นเขาบอกเนี่ยเจอพายุอ่ะโชต้าเสียชีวิตนะครับแล้วแบบไม่มีใครคาดคิดจนไปถึงต้องมีการเปลี่ยนแปลงวิธีการเล่นในหลายๆด้าน แล้วก็การเริ่มต้นซีซั่นใหม่เนี่ยมีผู้บริหารหนึ่งในผู้บริหารคืออาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะ แต่เขาไม่ได้บอกชื่อเขาบอกว่ามีหนึ่งในผู้บริหารที่มองว่า อ่ะปีนี้ อาจจะเป็นปีแห่งการตั้งไข่อะไรบางอย่างอาจจะขอจบ ในลีกอ่ะอันดับ 1-5 จะเป็น1ก็คือแชมป์ไงแต่ว่าถ้าจะไม่ใช่แชมป์ก็ขอให้ไม่เกินอันดับ5เป็นอย่างน้อยก็โอเคแล้วแต่ตอนนี้อยู่ที่13นะ อยู่ที่13นะตอนนี้ อย่างไรก็ตามครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่พูดมาเพื่อนๆนะมันคือสิ่งที่ ตัดหลัง PSV ยังไม่ได้ตัดหลังเวสต์แฮมนั่นแปลว่า1สัปดาห์หลังจากนี้ก็คือนับเวสต์แฮมวันนี้คืนนี้นะฮะแล้วก็กลางสัปดาห์กับซันเดอร์แลนด์แล้วก็สัปดาห์หน้ากับลีด3นัดใน1สัปดาห์เนี่ย จะเป็นสิ่งสำคัญต่อการชี้อนาคตอาร์เนอร์ชลอตมากๆหากยังแก้ผลการแข่งขันไม่ที่ดีไม่ได้ มุมมองผู้บริหารที่ตอนนี้ยังเชื่ออยู่ใช่ไหมอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ทุกเมื่อ นะครับ อย่างต่อมาครับประเด็นต่อมาที่ผมว่าหลายๆคนก็ตั้งคำถามไว้แล้วอย่างน่าสนใจแล้วก็ อยากจะรู้ก็คือเรื่องราวของเจอร์เก้นคล็อป ว่าสมมุติถ้าไม่ไปต่อกับ อาร์เนอร์ชลอตจริงๆหนึ่งในคนที่สามารถจะดึงกลับมาได้อะมีเป็นเจอร์เก้นคล็อปไหมหลายๆคนเรียกร้องนะอยากได้คล็อปกลับมาอยากได้คล็อปกลับมา ผมมี2ข้อมูลแล้วก็เป็นเหตุผลหลักๆประมาณสัก 2-3 ข้อเนี่ยที่บอกว่าโอกาสการดึงเจอร์เก้นคล็อปกลับมามันยาก อย่างแรกครับมาดูนักข่าวสายบอลเยอรมันนะก็เป็นคนบ้านเกิดเดียวกับเจอร์เก้นคล็อปนะชื่อว่ามาเซลลีฟนะ มาเซลลีฟเนี่ยเป็นนักข่าวของบิล บอกว่าตอนนี้ โอกาสที่คล็อปจะกลับมาคุมลิเวอร์พูลน่าจะยาก ด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้ ตอนนี้ลิเวอร์พูลไม่ใช่แค่ยุ่งเหยิงนะไม่ใช่แค่ mess ธรรมดานะ แต่ลิเวอร์พูลเนี่ยเหมือนมีความมอดไหม้เลย นะ เขาใช้คำว่าแบบลิเวอร์พูลคือ burn อยู่อะ burn to the ground เลยแบบ burn ไหม้มอดไหม้อยู่ตอนนี้ลิเวอร์พูลไม่ใช่แค่ยุ่งเหยิงกำลังแบบวุ่นวายเลยอะ แล้วก็ เมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนจำได้ไหมที่มีสัมภาษณ์เจอร์เก้นคล็อปที่ไปสัมภาษณ์ในช่อง YouTube ดัง The Diary of a CEO อะ แล้วเจอร์เก้นคล็อปก็ไปพูดว่าถ้าตามทฤษฎีแล้วในอังกฤษคือทีมเดียวที่ผมอาจจะกลับมาคุมทีมก็คือเป็นลิเวอร์พูลนะแต่จริงคล็อปแกก็พูดนะว่าแกก็ยังมีความสุขดีกับการทำงาน กับเรดบูลไม่ได้คิดที่จะกลับมาคุมทีมเร็วๆนี้ยังรู้สึกว่ามีความสุขมากๆที่ตอนนี้ไม่ต้องคุมทีมข้างสนามแล้ว อันนั้นคือที่พูดเอาไว้เนาะแต่ว่าแฟนบอลก็จะโฟกัสแต่ว่า ถ้าวันหนึ่งจะกลับมาคุมทีมลิเวอร์พูลคือทีมเดียวที่เป็นไปได้ในอังกฤษ เนี่ยเขาแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยไอ้พอไอ้แถลงไอ้บทสัมภาษณ์อันเนี้ยมันปล่อยออกมาเหมือนปล่อยมาผิดเวลา ปล่อยมาในช่วงเวลาที่อาร์เนอร์ชลอตเนี่ยผลงานย่ำแย่ มันก็เลยเหมือนกับว่ามี UFO อ่ะลอยอยู่บนแอนฟิลด์อยู่ตลอดเวลาคอยส่องลงมาแล้วแฟนบอลก็จะรู้สึกว่า โอ้โหคล็อปกลับมาช่วยเถอะคล็อปกลับมาช่วยเถอะคนก็คาดหวังแบบนั้นกันแต่เขาบอกว่ารอยแผลเป็นจากการที่คล็อปหายไปมันยังไม่สนิทและตอนนี้เขาก็ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารระดับโลกของ Red Bull ไม่รู้หรอกว่าเขา happy กับงานมากแค่ไหนแต่9 ปีกับลิเวอร์พูลเขาบอกว่าเจอร์เก้นคล็อปเหนื่อยมากๆเหนื่อยกับช่วงเวลา9 ปีที่อยู่กับลิเวอร์พูลมากๆคือแบบใช้ร่างกายไปเยอะมากๆแล้ว แล้วตอนนี้พอเขาไม่ได้คุมทีมแล้วอ่ะเขารู้สึกสดชื่นสดใหม่สมบูรณ์ดังนั้นมันไม่ง่ายเลยที่เขาจะกลับมาคุมทีมลิเวอร์พูลอันนี้คือเหตุผลข้อแรก ข้อที่2ครับนะ มาดู เป็น ผมใช้คำว่ารายงานบ้างจากแอนดี้ฮันเตอร์ของ The Guardian นี่แหละนี่ในบทความตัวนี้ มันจะมีสอดแทรกอยู่นะ อาร์เดียนฮันเตอร์นะครับบอกว่า กระแสแฟนบอลตอนนี้โอ้โหเยอะเลยนะเรียกร้องให้เจอร์เก้นคล็อปกลับมาคุมทีม แต่ในแง่ของความเป็นจริงแล้ว FSG วางโครงสร้างเอาไว้แล้วนับตั้งแต่ คล็อปอำลาปุ๊บเขาก็วางโครงสร้างใหม่มีผอ.เข้ามาใหม่มีผอ.คือริชาร์ดทิวส์มี CEO ฟุตบอลเข้ามาเป็นไมเคิลเอ็ดเวิร์ด วางรากฐานมาใหม่แล้ว ซึ่งโครงสร้างที่วางมาใหม่เนี่ย เป็นการวางมาเพื่อให้เอ็ดเวิร์ดกลับมาคุมกลับมารับงาน ไม่อย่างนั้นก็คงไม่วางโครงสร้างเป็นแบบนี้ อันนี้คืออย่างแรกนะ ทำให้อย่างแรกเลยตำแหน่งผู้จัดการทีมไม่มีแล้ว ตอนนี้ใครมันจะมาคุมลิเวอร์พูลก็ตามจะเป็นตำแหน่ง Head Coach เหมือนที่ตอนนี้ อาร์เนอร์ ชลอตก็เป็น Head Coach ไม่ใช่ผู้จัดการทีมแบบตอนที่คล็อปคุม แล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่ามันต่างกันยังไง ในเบื้องหลังเนี่ยตลาดซื้อขายครับเขาบอกว่าอาร์เนอร์ ชลอตเนี่ยในบทบาท Head Coach เนี่ย มีสิทธิ์มีเสียงเหมือนกันนะไม่ได้ถึงขั้นว่าโอ้โหใบ้แดกพูดอะไรไม่ได้ไม่ใช่ฟังให้ดีนะฮะอาร์เนอร์ ชลอตอยู่ในทีมซื้อขายด้วยแล้วก็อาร์เนอร์ ชลอตมีสิทธิ์ที่จะเข้าร่วมประชุมมีสิทธิ์ที่จะสามารถระบุเป้าหมายได้ว่าอยากได้ปีกแบบนี้หรือมาเลือกกับทีมงานหน่อยว่าอ่ะสมมุติว่าเขาหาปีกมาให้3คนนี้ผมยกตัวอย่างให้เห็นนะจิ้มว่าอยากได้ใครก็แบบอาจจะคุย สุมหัวคุยกันอาร์เนอร์ ชลอตคือคุณคือหนึ่งในคนที่สุมหัวคุยได้แต่เขาก็คือแค่ head coach อยู่ดีครับ ภายใต้การโครงสร้างบริหารใหม่ของ FSG head coach ไม่ได้มีสิทธิ์สุดท้ายคือมีสิทธิ์ออกเสียงแต่สิทธิ์สุดท้ายคือ ริชาร์ดฮิวส์ที่เป็นผอ.กีฬาหรือคนที่ใหญ่กว่าริชาร์ดฮิวส์ก็คือเอ็ดเวิร์ดที่เป็น CEO ฟุตบอล ให้เข้าใจง่ายๆแบบนี้ซึ่งการวางรากฐานไว้แบบนี้เป็นการวางรากฐานที่ ไม่ได้ต้องการจะมีผู้จัดการทีมแล้วแล้วคล็อปไม่น่าที่จะชอบโครงสร้างอันนี้ผมว่าเป็นอีกผลหลักเลยครับที่ว่ายาก เนี่ย อันนี้เป็นอีกผลหลักเลยครับคล็อปถ้ากลับมาสมมติเราเอาคล็อปกลับมาทำงานรอบใหม่คล็อปจะต้องทำงานภายใต้ผอ.ภายใต้เอ็ดเวิร์ดคล็อปต้องการแบบนั้นหรือเปล่าซึ่งสื่อบอกว่าน่าจะไม่ สองเหตุผลนี้รวมกันผมก็สามารถบอกเพื่อนๆได้เลยว่าโอกาสถ้าเพื่อนๆจะหวังว่าคล็อปกลับมา บนโลกของฟุตบอลมันไม่มีอะไรที่เป็น 0% หรอกแต่ผมว่ายากโคตรโคตรนะฮะ ส่วนสีสันแล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ กลยุทธ์ซื้อขายบางอย่างของทีมงานซื้อขายในช่วงซัมเมอร์คือลิเวอร์พูลเราเนี่ยถามว่าทำไม สบโอกาสซื้ออีซักแล้วต้องเอาให้ได้ เขาบอกว่าทีมงานหลังบ้านมองว่า ซาร่าไม่ได้จะอยู่กับลิเวอร์พูลตลอดไปอายุอานามก็เยอะขึ้นฟอร์มก็ค่อยๆ drop ลงอยู่แล้วแต่คงไม่ได้คิดว่า drop ลงเร็วขนาดนี้เนาะแต่ก็รู้ว่าอายุอ่ะมันจะทำให้นักเตะฟอร์ม drop อยู่แล้วทำให้ก็เลยเหมือนซื้อ ตัวความหวังคนต่อไปซื้อกองหน้าที่จะเป็นแบบ ดาวยิงถล่มประตูเอาไว้รอเลยเผื่อวันหนึ่งไม่มีซาร่าก็มีอีซักที่พร้อมจะเป็นตัวถล่มประตูได้นั่นคือชุดความคิดแนวความคิดแล้วทีมงานก็มองว่าการหาปีกขวาที่จะแบบโอ้โหเล่นได้แบบซาร่าเลยมันหายากแต่สบโอกาสในเจอกองหน้าระดับท็อปซึ่งอีซักปีที่แล้วคือฟอร์มดีมากไงเขาก็ซื้อเอาไว้ก่อน นี่คือชุดความคิดที่นำมาฝากแล้วก็ฟลอเรนเวียตครับที่เราซื้อมาเนี่ยโอ้โหเจ้าตัวก็เขาบอกว่าเจ้าตัวยอมรับนะว่า แม่ การย้ายมาพรีเมียร์ลีกเนี่ยโอ้โหมันเจอความเข้มข้นที่มันต่างจากบุนเดสลีกา ทำให้มันเป็นความท้าทายที่หนักมากๆความท้าทายที่ครั้งใหญ่มากๆแต่ทัศนคติ ของทางฟลอเรนเวียตเขาบอกดีมากไม่เคยคิดที่จะยอมแพ้ ยังทำงานหนักทั้งในการ training ในการซ้อมแล้วก็การเข้าจิมนะ go to the gym นะฮะ ทำงานแบบสุดตัวแบบไม่ก้มหน้าก้มตาทำงานเอาง่ายๆแม้ว่าทุกวันนี้อาจจะยังแบบไม่ได้เต็ม ไม่ได้โชว์ประสิทธิภาพออกมาเต็มร้อยแต่ก็ยังแบบคือมุ่งมั่นอ่ะเป็นคนที่จิตใจแข็งแกร่งไม่ยอมแพ้ ตั้งแต่ย้ายมาครับเขาบอกว่า ตัวของฟลอเรนเวียตเนี่ยเพิ่มกล้ามเนื้อแบบ lean นะครับเขาใช้คำว่า lean muscle แปลเป็นไทยก็คือกล้ามเนื้อ lean แปลเข้าใจง่ายๆภาษาบ้านๆคือกล้ามเนื้อที่มันไม่มีไขมันอ่ะเป็นกล้ามเนื้อแบบเพียวๆอ่ะเพิ่มกล้ามเนื้อมา 2.5 กิโลกรัม นี่ เห็นไหม plus 2.5 กิโลกรัม of lean muscle นะฮะ since joining Liverpool ตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลได้กล้ามเนื้อเพิ่มมาอีก 2.5 คือเขาก็พยายามทำในส่วนที่เขาต้องเพิ่มอ่ะกล้ามเนื้อเขาเพิ่มเราอาจจะไม่ได้เห็นเพราะว่ามันเป็นกล้ามเนื้อ lean แต่ว่า มันมี เทคโนโลยีมันมีการตรวจสอบได้ว่าฟลอเรนเวียตทำงานหนักครับ อันนี้ส่วนหนึ่งมันก็ทำให้แฟนบอลเนี่ยยังรู้สึกแบบเนาะ แอบเชียร์ฟลอเรนเวียตเนาะว่าดูเหมือนเป็นคนที่ทำงานหนักจริงๆในสนามก็วิ่งเป็นม้าเลยนะฮะ ส่วนโจวานนี่ฟอนบรองฮอสเนี่ยก็มีข่าวว่าทีมงานหลังบ้านพิจารณาอยู่ว่าเนี่ย คืออาร์เนอร์เนี่ยก็ต้องโดนพิจารณาเรื่องอนาคตนะถ้าเกิดผลงานยังไม่ฟื้นอ่ะ แต่ฟอนบรองฮอสเนี่ยเขาก็เหมือนไม่พอใจเหมือนกันว่าแบบ ตั้งแต่มาก็เหมือนผลงานไม่ค่อยดีอ่ะ ซึ่งผมมองว่าไม่ใช่เรื่องแปลกอันนี้รายงานจาก Rousing the Kop ยังเป็นสื่อระดับไม่ค่อยสูงเท่าไหร่แต่ผมมองว่าไม่ใช่เรื่องแปลกเลยเพราะอะไร ถ้าอาร์เนอร์โดนปลดนะ ยังไงอ่ะฟานบองคอสแม่งโดนด้วยแม่งไปทั้งทีมแหละ ไปทั้งทีมงานแหละ แล้วฟานบองคอสเนี่ย บางคนบอกเฮ้ยเอามาคุมชั่วคราวไหมผมว่าไม่น่าผลงานตอนเป็นผู้ช่วยยังแย่ขนาดนี้เลย จะเอามาเป็น คุมชั่วคราวเงี้ยไม่ได้ผมว่าเป็นคนอื่นแน่สมมติถ้าเกิดจะปลดชาร์ลอตจริงๆยังไงฟานบองคอสก็ไปด้วย นะ ส่วนข้างขวานิดนึงครับอันนี้ที่ผมเกริ่นไว้บนพาดหัวว่าข้างขวาเจอปัญหา ซาร่าเล่นไม่ออกผมพยายามสรุปสั้นๆแบบนี้นะเราทุกคนรู้ว่าซาร่าปีนี้ฟอร์ม drop แต่มันก็มาจากปัจจัยหลายๆอย่างด้วยหนึ่งการขาดเทนอาร์โนตัวที่แบบ ออกบอลแล้วก็เล่นให้เข้าขากับซาร่ามาหลายปี เป็นหนึ่งในเหตุผลแล้วกันอาจจะไม่ใช่ทั้งหมด2คนที่ซื้อมาแทนแม่งก็เจ็บแล้วเจ็บอีกฟิมปงนะฮะ หรือแม้กระทั่งแบดลี่ที่เราก็หวังว่าน่าจะฝากความหวังแม่งก็ผัดกันเจ็บเลยแบดลี่กับฟิมปงแม่งผัดกันเจ็บเลยแม่งอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ขณะเดียวกันสถิติออกมาบอกนะครับว่า ปีที่แล้วเนี่ยลิเวอร์พูลยังมีการโจมตีด้านปีกขวาถึง 34% โจมตีปีกซ้ายขึ้นทางซ้ายเนี่ย28 ปีนี้มันกลับด้านเลยครับ ลิเวอร์พูลโจมตีทางขวาน้อยลงเหลือ 31% และเปลี่ยนไปโจมตีด้านซ้ายเยอะมาก 37.7% ตรงกลางลดลงเหลือ 30% เพื่อนๆดูเอา สรุปภาษาไทยง่ายๆเลยปีนี้ ลิเวอร์พูลโจมตีด้านซ้ายเยอะขึ้น ขึ้นทางไอ้กักโปอะ กักโปเคอร์เคสอะไรพวกนี้นะแล้วแม่งก็เล่นไม่เข้าขากันเลยกักโปมึงก็จะตัดเข้าในอย่างเดียวไอ้เคอร์เคสมึงก็เติมโดยที่ไอ้กักโปแม่งไม่จ่าย บรรลัยสิครับ ขณะที่กราฟด้านล่างนี้คู่ต่อสู้ครับ คู่ต่อสู้ เจาะด้านขวามากขึ้นขวาคู่ต่อสู้ก็คือเจาะซ้ายเราอะเจาะไอ้ทางเคอร์เคสนะครับ เคอร์เคสรั่วใช่ไหมเจาะเคอร์เคสแม่งเลยก็คือ 47% อันนี้สถิติของซาร่าครับ เพื่อนๆจะเห็นคำว่า last season กับ this season last แปลว่าปีที่แล้ว this แปลว่าซีซั่นนี้ จะเห็นว่าค่าหลายๆอย่างของซาร่าตอนนี้ drop ลงไปเกินครึ่งทุกอย่างเลยการเลี้ยงกินตัว หายไปครึ่งหนึ่ง การสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษ หายไป30กว่าเปอร์เซ็นต์ ช็อต การหาโอกาสยิง น้อยลงไปสัก 30% นี่ก็ถือว่าเยอะนะ จาก 3.5 เหลือ 2.5 ต่อเกมเนี่ย แอสซิสต์ครับโอ้โหปีที่แล้วซาร่าแอสซิสต์ 0.48 ต่อเกมใช่ไหมตอนนี้เหลือ 0.17 หายไป3เท่าอ่ะ น้อยลงไป3เท่าอันนี้คือน้อยลงไปโคตรเยอะเลยนะแล้วก็ประตูครับปีที่แล้ว 0.77 ประตูต่อเกมปีนี้เหลือ 0.34 นั่นแปลว่าหายไปเท่าตัวหนึ่ง โอ้ influence หรือว่า อิทธิพลของโมซาร่ามันลดน้อยลงไปจริงๆนี่คือสิ่งที่นำมาฝากเพื่อนๆครับ ส่วนปีกขวาที่เป็นชื่อใหม่ที่โผล่เข้ามาล่าสุดเนี่ยแต่คนนี้เล่นได้ปีก2ฝั่งแล้วนะแต่ปีนี้ผมเห็นเล่นกับเอเวอร์ตันเล่นปีกขวามากกว่านั่นก็คือทาง อีลิมัน NDI ปีกขวาของเอเวอร์ตันซันติอาอูน่าสายข่าว tier 2ก็ต้องกรองเหมือนกันเขาบอกว่าแมนซิตี้ลิเวอร์พูลสเปอร์ให้ความสนใจตัวของอีลิมัน NDI ปีกของเอเวอร์ตันอยู่ใน shortlist ของพวกเขา เอเวอร์ตันยังพยายามพูดคุยสัญญาฉบับใหม่กับนักเตะอยู่ก็เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้ากันดู แต่ผมมองว่าการจะไปซื้อผู้เล่นจากเอเวอร์ตันโดยตรง นี่ก็ยากยิ่งกว่าเข็นครกขึ้นภูเขานะครับอ่ะประมาณนี้ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจกับโค้ชแอ็คนะครับกด subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆนะครับสมัครสมาชิกเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องโคตรแอ็คได้หนึ่งช่องทางหรือ Donate Super Chat Super Sticker ก็ได้นะครับแล้วคืนนี้หลังจบเกม3ทุ่มจบเกมก็5ทุ่ม5ทุ่มเจอกันไลฟ์สดช่องโคตรแอ็คมาดูกันว่าเราจะสมหวังไหมนะครับวันนี้หมดเวลาขอตัวลาไปเพื่อไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับ